มาถึงเรื่องของขนมชื่อแปลกค่ะที่ได้โปรยกันไว้ในช่วงต้นนะคะว่ามีขนมชื่อว่าปอดควายจิ๋ว
อืม
นี่ไงมันคือยังไง
ครับ
หน้าตามันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ พาไปดูขนมชื่อแปลกทางใต้ค่ะหนุ่มหัวใสนะคะทำขนมปอดควายจิ๋วหลากไส้ขายดีตอบโจทย์ลูกค้าค่ะล่าสุดนะคะเปิดตัว2ไส้ใหม่ค่ะปอดควายไส้เคยฉลูหมูสับและไส้เคยฉลูหมูคั่วกลิ้งค่ะ นี่คือหน้าตานะคะของขนมปอดควายจิ๋วนั่นเองค่ะที่ร้านปอดควาย1845นะคะซึ่งมีนายกัมปนาทภักดีพันธ์หรือว่าคุณก้าวนะคะอายุ31ปีเป็นเจ้าของร้านค่ะตั้งอยู่ในซอยควนหา1ตรงข้ามกับวิทยาลัยพยาบาลตรังอำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะเข้าซอยไปประมาณ80เมตรนะคะร้านจะอยู่ขวามือซึ่งคุณก้าวนะคะนับเป็นนักธุรกิจหนุ่มที่เคยทำร้านกาแฟร้านคาเฟ่และมีความรู้ความชำนาญในการทำขนมไทยและเบเกอรี่ค่ะ
พาคุณผู้ชมมาทำความเข้าใจเรื่องของตัวขนมปอดควายกันก่อน
อืม
ก็คือขนมปอดควายนะครับ ทางคุณผู้ชมอาจจะคุ้นหูในเรื่องของตัวชื่อขนมถังแตก
อ่า
ซึ่งเดิมเนี่ยเป็นต้นตำรับนะครับ จะใช้กระทะเหล็กก้นแบน มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 12 นิ้ว ลึกประมาณ 2 นิ้ว การทำขนมปอดควายนะครับ จะนิยมใส่ไส้ถั่วลิสง ไส้มะพร้าว ไส้สังขยา แผ่นใหญ่พับครึ่ง ก็เลยเหมือนกับปอดของควายนั่นเอง
อ๋อ
โดยหนึ่งถาดเนี่ยต้องกินกันหลายคน จึงพยายามคิดค้นว่าจะทำอย่างไรถึงจะทำขนมปอดควายที่มีขนาดเล็กลง คนเดียวก็กินหมดได้
อื
แล้วก็มีไส้ให้เลือกหลากหลายและร่วมสมัย
ม
จึงได้ลองผิดลองถูกด้วยการนำกระทะทอดไข่ดาวมาลองทำดู
ค่ะ
ปรากฏว่าทำได้ดีนะครับ แต่ว่ามีข้อจำกัดคือทำได้ครั้งละ4ชิ้นไง เพราะว่ากระทะน่ะมันมี 4หลุม
อื ม ค่ะ
จึงคิดค้นหากระทะที่มีหลายหลุม บังเอิญนะครับ ไปเจอขนมโอปันยากิของญี่ปุ่น ที่ใช้กระทะเหล็กที่เป็นหลุมเนี่ยจำนวน 18 หลุม ซึ่งพอดีเลยกับการทำขนมปอดควายจิ๋ว
อืม ค่ะ
จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการทำขนมปอดควายจิ๋ว ส่วนแป้งนะครับจะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งแป้งสูตรดั้งเดิม หรือว่าต้นตำรับที่จะใช้แป้งสาลีเป็นหลัก ส่วนสูตรใหม่ของทางร้านเนี่ยจะเป็นแป้งสูตรข้าวเบา ยอดม่วงผสมแป้งสาลี แล้วก็เติมน้ำกะทิ เพื่อทำให้แป้งนุ่มหอมมันมากขึ้น ส่วนไส้นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้ถึง 16 ไส้ ทั้งไส้ถั่วลิสง ไส้มะพร้าว ถั่วแดง เผือก หมูแดง
อืม
ปลาแห้ง ผักโขม
อืม
ไส้ปูอัดครีมไข่กุ้ง ข้าวโพดก็มีนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางเจ้าของร้านนะครับได้คิดค้นสูตรใหม่ที่ลูกค้าได้ชิมแล้วต่างชื่นชอบ แล้วก็สั่งกันเป็นจำนวนมากก็คือไส้เคยฉลูหมูสับ แล้วก็ไส้เคยฉลูหมูคั่วกลิ้ง
อ่า
ทีนี้ไอ้เคยฉลูหรือว่ามันก็คือน้ำกะปิที่ทำจากการนำตัวกุ้งเนี่ยมาหมักดองนั่นเอง
อืมซึ่งก็ใช้แป้งสูตรข้าวเบายอดม่วงนะคะเมื่อรับประทานจะได้รสสัมผัสความกรอบนอกนุ่มใน ของแป้งข้าวเบายอดม่วง ความหอมของเคยฉลู ซึ่งจะมีความเค็มนิดๆผสมกับความมัน เมื่อเคี้ยวเข้ากันทั้งแป้งทั้งไส้จะมีความนัวกลมกล่อมลงตัวมากเลยค่ะ ซึ่งเขาก็ขายในราคาชิ้นละ
อืม
10-15 บาทเท่านั้นเองนะคะ
โอ้ไม่แพงครับ
ดูสิคะ น่าทานมากเลยอ่ะ
เหมือน คล้ายๆเหมือนฮอทดอกหรือไม่ก็ขนมปัง
อ่า
แล้วก็ผ่ามีไส้ตรงกลาง
เปรียบเสมือนขนมถังแตกนะคะแต่ทางใต้นะอาจจะเรียกขนมปอดควายใช่ไหมคะเพราะว่าคล้ายๆปอดควายแล้วก็ออกแบบให้เป็นแบบปอดควายจิ๋วจะได้ทานได้ง่ายแล้วก็มีหลากหลายไส้ด้วยนะคะน่าทานมากเลยค่ะถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวก็จะลองไปชิมดูนะคะ <laughs>
ครับ ปอดควายอ่า อ่า ได้ครับ